สนับสนุนโดย
กลับมาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ในที่สุดเพราะที่ทำงานเลยทำให้ทั้งสองคนได้มาเจอกัน ตอนเจอกันเนี่ยใครรู้สึกชอบใครก่อนผมถามฝ่ายชายดีกว่าคุณกรณ์ฮะ
ครับผมเป็นชมคนชอบเขาก่อนครับคือว่าเราดูลักษณะผู้หญิงคนนี้เป็นเฮ้ยเป็นคนน่ารัก ครับนิสัยดีครับตรงกับสเปกของเราที่
ครับ อ่า
เราตั้งไว้อะครับ
สวยอีกต่างหาก
ครับสวยจัง
<laughs> ฮะแล้วคุณปลาล่ะครับรู้ตัวไหมว่าเขากำลังมาจีบเราในที่ทำงาน
ไม่รู้เลยค่ะเพราะว่าเขาจะมีสาวๆอยู่ในนั้นเยอะมาก
ครับ
แล้วเราแบบ เราไม่ได้แต่งตัวสวยๆเพราะเราไปเป็นลูกจ้างใช่ไหมคะ
ครับ
เราเสิร์ฟเราเป็นพนักงานเสิร์ฟเขาคงไม่มองเราหรอก
ครับ
แล้วทีนี้หนูก็แต่เขาชอบเป็นคนขี้เล่น
ครับ
ในเวลาหนูไปเสิร์ฟเนี่ยเขาจะให้ทิป
อืม
หนูได้ทิปเยอะ
ครับ
หนูก็อยากได้สตังค์หนูก็เลยเสิร์ฟบ่อยๆทีนี้เขาก็
ครับ เนี่ย
หันมามองบอกเออน่ารักดีนะเขาจะชอบแซวค่ะอาจารย์
อ่า
<laughs>
นี่แหละผู้ชายเวลาจีบผู้หญิงเขาจะเริ่มต้นจากการแซวก่อน
ค่ะ
แซวไปแซวมาในที่สุดก็ได้คบหาดูใจกันแล้วก็ตัดสินใจใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันถามคุณกรณ์นะครับว่าพอเราต้องมาเป็นหัวหน้าครอบครัวละทีนี้
ครับ ครับ
ตัดสินใจใช้ชีวิตคู่แล้ววางแผนชีวิตไหมในฐานะหัวหน้าครอบครัวว่าเราจะทำงานกันยังไงจะเก็บเงินกันยังไงจะสร้างฐานะกันยังไง
ครับตอนนั้นยังไม่ได้คิดครับเพราะว่างานที่ทำอยู่ยังโอเคอยู่พอทำมาได้สักระยะหนึ่งกิจการ ของลูกพี่ที่ทำอยู่เกิดว่าล้มลงครับคือว่า
อืม
ขาดทุนนะครับต้องปิดตัวลงในที่สุดครับ
ครับ ตอนปิดตัวลงนี่ไม่รู้ผมใช้คำถูกหรือเปล่าว่าเท่ากับว่าก็เขาก็ต้องเลิกจ้าง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ทั้งคู่ก็ต้อง
ใช่ค่ะ
ขาดรายได้ไปเรียกว่าไม่มีงาน
ครับ
ค่ะ
ในช่วงนั้น
ตกงาน
ไม่มีรายได้เลย
โอ้มันเป็นความรู้สึกที่มันอธิบายยากเหมือนกันนะมันไปต่อไม่ได้
ครับ
ค่ะ
และหาทางออกยังไงฮะ
ระหว่างที่ไม่มีรายได้เนี่ยคือเงินมันไม่มีเก็บเพราะว่าเราอยู่ในสถานแบบนั้นคือการใช้จ่ายของคุณกรณ์เนี่ยเขาเหมือนกับว่าหาเงินมาได้ง่ายเขาก็เลยคิดว่าใช้ให้มันหมดไป
ครับ ครับ
นะคะทีนี้ตัวหนูเองเนี่ยก็มีเก็บแต่ไม่เยอะ
ครับ
ก็เลยบอกอ้าวเราจะทำยังไง เราจะทำยังไงก็มาคุยกัน
ครับ
ถ้าเกิดอยู่อย่างนี้ตายแน่ๆเพราะว่าเงินมันต้องหมด
อืม ครับ
ทีนี้เขาก็ไม่จ้างเขาก็เลยบอกว่า พี่เคยทำขนมนะ
ครับ
อยากจะกลับไปทำพอมีสตังค์บ้างไหมล่ะแต่หนูเป็นคนชอบเก็บอาจารย์แต่ไม่เยอะ
ครับ ครับ
ก็บอกว่าจะลงทุนให้นะแต่มันจะมีข้อแม้ระหว่างการลงทุน
อืม
ที่หนูมีเพราะว่าหนูไม่เยอะมีเยอะทีนี้เขาก็บอกว่าได้ได้แต่ว่าจะตั้งใจทำ
ครับ อืม
ก็คือมันจะต้องมีรถนะคะอาจารย์
ครับ
นะคะก็คือเขาบอกว่าเขาเคยค้าขายขนมอยู่กับเจ้านายเก่าที่คลองเตยที่สมัย10
ครับ
ปีที่แล้วแต่ไม่ได้ไปทำทีนี้หนูก็บอกว่าโอเคจะลงทุนให้
ครับ
แต่ว่าทีนี้เราจะต้องไปดาวน์มอเตอร์ไซค์
อืม
อันนี้คือปัญหาใหญ่แล้วแหละค่ะอาจารย์เพราะไม่มีเงินดาวน์
ครับ ทีนี้ทำยังไงเราอยากดาวน์แต่ไม่มีเงินดาวน์
ตัวเขาอะค่ะไปกู้เงินค่ะอาจารย์
<laughs> ครับ
ดอกร้อยละ20
นอกระบบ
ค่ะ
โอ้โห เราก็เกิดหนี้ก้อนหนึ่งขึ้นมาละ
ใช่ค่ะ
เพื่อประกอบกับการค้าขาย
ค้าขายค่ะ
ครับเอาละในที่สุดเราตัดสินใจแล้วนี่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้ว
ค่ะ
แล้วได้ดาวไหมมอเตอร์ไซค์
ได้ค่ะ
ครับ
อาบังให้กู้
อ่า
ร้อยละ20
อ๋อที่เขาแซวๆกันว่ากู้อบังกู้อบังเนี่ยนะ
ครับครับ
ค่ะ
ตามแขกต่างๆเนี่ย
ค่ะ
เอาล่ะในที่สุดหาทางออกมาจะได้รถมาแล้วค้าขายอะไรบ้างแล้วเป็นยังไงบ้าง
ทำขนมค่ะอาจารย์
ครับ
เขาก็จะไปดูร้านขนมแซนด์วิชชิฟฟ่อนแถวคลองเตย
ครับ ครับ
นะคะทีนี้ก็ เงินน่ะต้องไปเอาขนมมา
อืม
แซนด์วิชเนี่ยชิ้นละ3 บาทที่ไปรับมา
ครับ
ก็เป็นของใหม่นะคะแต่เวลาเราไปส่งให้ลูกค้าเขาก็บอกว่าเออเคยมีประสบการณ์นะในการทำตรงนี้ต้องเอาไปให้ลูกค้าชิมก่อน
ครับ อ่า
ใช้เงินลงทุนนะคะให้เขาชิมก่อนถ้าเขาอร่อยและชอบเขาก็สั่งแล้วก็จะสั่งเหมือนเป็นร้านโชห่วยอะค่ะอาจารย์
เราไปรับเขามาอีกที
ค่ะ
แล้วก็เอาไปส่งเราก็ได้ส่วนต่างตรงนั้นใช่ไหมครับแต่ว่าเราต้องลงทุนซื้อของไปให้เขาชิม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ในที่สุดไปได้ดีไหมส่งขนมรับเข้ามาแล้วเอาไปส่งคนอื่นต่ออีกที
แรกๆอ่ะได้ดีค่ะอาจารย์หนูก็มีเสริมทั้งขนมปังเป็นปี๊บ
ครับ ทั้งหมดรับมาหมดเลย
ๆค่ะรับมาหมดแล้วก็แต่เป็นปี๊บเนี่ยไปรับที่สี่มุมเมืองเอามาแพ็คเองที่ห้องค่ะ
ครับ ครับ อืม
ทีนี้ก็ มันมีปัญหานะคะอาจารย์เพราะเราไม่เคยทำการค้า
ครับ
แซนด์วิชอะเวลามันอยู่นานๆมันอยู่ไม่ได้มดมันก็จะเข้าไปในขนม
อ่า
เราก็บอกกับลูกค้าว่าเรารับผิดชอบให้ทั้งหมดแต่ว่าทางร้านที่เราไปรับมาเขาไม่รับผิดชอบ
สรุปแล้วแบกต้นทุน ของที่มันลูกค้าไม่ปฏิเสธอ่ะคือลูกค้าเขาไม่เอาแต่ปรากฏว่าคนส่งเราเขาก็ไม่รับผิดชอบด้วย
ครับ
ใช่ค่ะ
เอามันก็ดูเบ็ดเสร็จแล้วกำไรไหม
มีน้อยมันน้อยมากค่ะแล้วก็มีค่าวิ่งน้ำมันรถแล้วก็ไหนจะค่าอะไรหลายๆอย่างคือรถเวลามันวิ่งนานๆมันก็มีซ่อม
มีน้อยมาก นะครับ ครับ
แล้วก็ขนมถุงด้วยนะคะอาจารย์เพราะมดมันจะแทะเป็นรูๆ
อ่า อืม เนี่ยคนเป็นเจ้าของกิจการเขาก็จะมีประเด็นบางอย่างที่เราอาจจะคิดไม่ถึงนะฮะ
ใช่ค่ะ
ท้ายที่สุดเราอาจจะขายของได้ดีอะแต่คนเป็นเจ้าของกิจการเขาต้องดูที่ต้นทุนด้วย
ค่ะ ใช่
ถ้าเราขายได้เยอะแต่ค่าใช้จ่ายเราก็เยอะด้วยก็ไม่มีประโยชน์นะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ยอดขายดีแต่ไม่มีกำไรเหลือนี่ไม่รู้จะทำธุรกิจไปทำไมถูกไหมฮะ
ค่ะ
ครับ
ใช่
ต้องหาทางออกอีกอะเพราะมันก็เดินมาแบบนี้ต่อไปเห็นท่าจะแย่ในที่สุดได้มีโอกาสมารู้จักกับกิฟฟารีน
ค่ะ
ในช่วงที่ยังขายขนมอยู่
ค่ะ
ครับ
ขายขนม
รู้จักได้ยังไง
ก็วันนั้นที่จริงแล้วเนี่ยหนูก็เคยไปทำขายตรงยี่ห้ออื่นมานะคะยี่ห้อนี้ก็สมัครแล้วก็มีการต่อบัตรสมาชิกนะคะ
ครับ ครับ
เขาก็อยู่ในประเทศไทยนานเหมือนกัน
อืม
นะคะทีนี้หนูก็ไม่ประสบความสำเร็จเพราะหนูไม่เข้าใจในธุรกิจหนูไม่เข้าใจแม้กระทั่งคำว่า PV คืออะไร
ครับ
หนูไม่รู้ว่า PV คือคะแนนแต่หนูไปทำเพราะว่ามีเพื่อนชวนไปสมัครแล้วก็ทำ
ครับ อืม
คือหนูอยากมีโบนัสหนูอยากท่องเที่ยวหนูอยากมีรายได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับ
แต่ทีนี้หนูศึกษาไปศึกษามา3 ปีที่ไปตรงนั้น มันไม่มีอะไรเหลือมีแต่หนี้ที่ไปเอาเงินกับคุณแม่มา
อืม ครับครับ
ค่ะมาลงทุนเสร็จแล้วเนี่ยคุณนวพลนะคะ เป็นผู้แนะนำก็คือเข้าไปที่ซอยปรีดีพนมยงค์38นะคะ
อืมครับ
ก็ไปชวนพี่อีกคนนึงนะคะสมัคร Giffarine ทีนี้หนู
ไม่ได้ชวนเราด้วย
ยังไม่ได้ชวนค่ะเพราะว่า
<laughs> ครับ
พี่เขาก็มาเล่าให้หนูฟังตอนนั้นหนูยังไม่สมัคร
ครับ
ทีนี้หนูก็นั่งดูเขาขัดดรามาติกอะค่ะอาจารย์
อ๋อชุดบำรุงผิวหน้าขัดหน้านวดหน้าฮะ
ใช่ค่ะนั่นเลยค่ะหนูก็เป็นคนที่แบบเป็นผู้หญิงก็อยากสวย
ครับ
คือสรรหาอะไรที่แบบถ้ามันสวยแล้วขัดออกขนาดนั้นฉันก็ต้องซื้อแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับ
แต่ตอนนั้นก็ยังไม่สมัครแล้วก็พี่คนหนึ่งที่สมัครก็คือเขาก็ใช้ ยาสีฟันของยี่ห้อต่างประเทศ
ครับ
แต่ว่าใช้แปรงสีฟันของ Giffarine
อืม
นะคะก็ทีนี้เขาก็บอกว่า คุณปลาทำไมไม่สมัครล่ะมันสมัครไม่แพง180 บาทอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ ครับ
ก็ครั้งที่3อะค่ะที่คุณนวพลมา
ครับ
จำได้ว่าช่วงนั้นอากาศร้อนมากเขาโหนรถเมล์ไปชวน
อืม
<laughs> แต่หนูยังไม่เห็นภาพลักษณ์นะคะ
คือเราก็ยังมองไม่เห็นเรื่องความสำเร็จมากมาย
ใช่ค่ะ
นะแต่คนบอกทำไมปาไม่สมัครเองซะเลยล่ะ
ค่ะ
ฮะ
เขาบอกว่าถ้าสมัครแล้วเนี่ยมันมีประกันนะ
ครับ
สมัคร180บาทเนี่ยแค่ซื้อกินซื้อใช้ก็มีประกันตั้ง120,000
อ่า
ตาหนูนี่เป็นประกายเลย
<laughs> นั่นในชีวิตคนค้าขายนะ
ค่ะ
เราก็อยากหาหลักประกันให้ตัวเอง
ค่ะ
ได้ยินแค่ว่าซื้อของใช้แล้วมีประกันคุ้มครองด้วยเนี่ยมันก็สุดยอดแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
ฮะ
เพราะว่า
เลยตัดสินใจสมัคร
สมัครค่ะ
ตอนสมัครนี่หวังแค่ว่าประกัน
ประกัน
มีความมั่นคงตรงนั้น
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าสามีขับมอเตอร์ไซค์
แล้วคุณกรณ์พอรู้ว่าภรรยาสมัคร Giffarine ตอนนั้นอยากจะทำ Giffarine ไหม
ไม่ครับไม่ก็คงคิดว่าก็คงเหมือนไอ้บริษัทยี่ห้อที่ผ่านๆมานั่นแหละครับยังไม่ได้คิดอะไรครับ
ครับ ครับ
ก็เพียงแต่ซื้อสินค้าใช้เฉยๆครับ
ครับทั้งสองคนก็ไม่ได้มีอารมณ์ธุรกิจ เรียกว่าไม่มีอารมณ์ธุรกิจ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
มีแต่อ่ะสมัครก็สมัครแล้วก็มีประกันก็ดี
ค่ะ
คิดแค่นั้น
ค่ะ
ครับ
แล้วไอ้อารมณ์ธุรกิจเกิดขึ้นตอนไหนครับคุณปา
ค่ะก็ตอนที่คุณนวพลชวนไปเที่ยวที่ศูนย์ธุรกิจศรีนครินทร์
ครับ
นะคะก็ได้ไปฟังแผนจากคุณแม่พรทิพย์บุรพา
ครับ
นะคะท่านก็พูดแผนเก่งมากคือมองอีกอย่างหนึ่งคือหนูไปทำธุรกิจอื่นมาเขาบอกว่า PV แต่เขาไม่ได้อธิบายแต่ที่นี่เขาอธิบายในเรื่องของ PV
ครับ
เขาบอกว่าซื้อสินค้าได้ส่วนลด 25% ได้เงินปันผลคืน
ครับ
นะคะแล้วที่สำคัญเนี่ยมีประกันคุ้มครองตั้ง 120,000 นะคะในตำแหน่งผู้บริโภค
ครับ อืม
แล้วก็ยังมีการแข่งขันท่องเที่ยว
ครับ
มีโบนัสปีละ 60,000 บาท
ครับ
ซึ่งดิฉันมองดูว่า งานประจำที่ทำอยู่หรือว่าค้าขายอยู่ไม่มีโบนัส 60,000 บาท
ครับ
คือสนใจในเรื่องของโบนัสและการท่องเที่ยวอะค่ะอาจารย์
อืม ครับ ก็เลยตัดสินใจ มองเรื่องรายได้เข้ามาและกลับไปปรึกษาคุณกรณ์ไหมบอกว่าเนี่ย
ค่ะ
ป๊าพ่อหรือสมมติเรียกคุณสามีว่ายังไงนะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ว่านี่จะทำแล้วนะได้ไปปรึกษากันไหมครับ
ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะปรึกษาค่ะ
ซึ่งตอนนั้นยังขายขนมอยู่
ค่ะขายอยู่
นะแต่ว่ารายได้มันก็ไม่ค่อยดีแถมมีหนี้เรื่องเงินกู้เข้ามาด้วยใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
พอตัดสินใจจะทำคุณสามีเขาว่าไงบ้าง
เขาบอกว่าอุ้ยอย่าไปทำเลยเขาทำกันหมดแล้วมันตัน
ยังไม่ทันเริ่มต้นเลยแล้วคำถามได้ยินมาเยอะมากเลยยังไม่ทันทำก็กลัวว่าจะตันตันนี่หมายถึงว่ากลัวว่าจะชวนคนไม่ได้เอะอะใครๆก็สมัครกันหมดแล้วใช่ไหมครับ
มันตัน ค่ะ กลัว ค่ะ ใช่ค่ะจะไปชวนใคร
แล้วคุณปลาได้ยินสามีพูดแบบนี้กังวลใจไหม
กังวลค่ะอาจารย์ทีนี้คุณ
ไฟกำลังแรงสามีบอกอย่าไปทำเลยเขาทำกันหมดแล้ว
<laughs> ไฟ ใช่ค่ะคุณนวพลก็เก่งนะคะเขาบอกว่าวันนี้คุณหมอน่ะเรียนเชิญนะพี่ปาน่ะเป็นลูกค้า
ครับ
VIP อะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับ
ให้ไปฟังคุณหมอตั้มบรรยายเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์
ครับ
ตอนนั้นหนูก็จะชอบอีกอย่างนึงก็คือแกลนเดอร์เขาบอกกินแล้วสวยผมผิวเล็บ
อืม ครับ
ไปฟังผลิตภัณฑ์กันไหมครับอะไรเงี้ย
ครับ
หนูก็ไปตัดสินใจที่จะไปค่ะอาจารย์ก็ไปพบคุณหมอเลยนั่งข้างหน้าเลยเพราะว่าคุณนวพลบอกว่ากาแฟก็ทานฟรีนะคุณหมอจ่ายสตังค์ให้หมดอะไรที่ฟรีนี่ก็ชอบค่ะ
อ่า ฮะ ครับ <laughs> ครับ
ไปถึงก็นั่งข้างหน้าเลยนะเพราะพี่ปาเป็น VIP เขาจะใช้คำว่า
ครับ
VIP ตลอดเราก็นั่งข้างหน้าคนก็เยอะเราก็มองไปข้างหลัง
ครับ
อุ้ยเราเป็น VIP จริงๆเหรอเราเลยนั่งข้างหน้าแล้วก็นั่งมองหน้าคุณหมอ
อืม ครับ
คือเห็นคุณหมอครั้งแรกตาคุณหมอนี่เป็นประกายอุ้ยทำไมผู้หญิงคนนี้สวยจังคุณนพลบอกอายุเสร็จสรรพใช่ไหมคะ
อืม ครับ
เราก็มองดูอุ้ยถ้าเราใช้ Giffarine เหมือนคุณหมอเราต้องสวยเหมือนคุณหมอแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> ครับความประทับใจก็ค่อยๆเกิดขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เดี๋ยวเราจะกลับมาดูนะครับว่าสำหรับคุณกรณ์ผู้เป็นสามีเนี่ยมาเริ่มเปิดใจอยากจะทำ
ค่ะ
Giffarine ตอนไหนเพราะอะไรและพอทั้งคู่เริ่มต้นทำงานเขาเจออะไรบ้างและใช้เทคนิคไหนจึงประสบความสำเร็จช่วงหน้ากลับมาพบกันนะครับ
ค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยหนูก็บอกว่า แปลกนะขนมก็ส่งมาตั้งหลายปีแต่รายได้มันไม่ขยับ
ครับ ครับ
แต่ Giffarine น่ะ ถึงแม้ว่าครั้งแรกที่เราสมัครซื้อกินซื้อใช้อ่ะได้เงินปันผลกลับมา54บาท
ครับ
แต่วันนั้นหนูได้เงินปันผลเนี่ยระหว่างที่ขึ้นโกสตาร์นะคะหนูได้เงินปันผลอยู่
ครับ
5,000 บาท
อืม
มันเยอะ
เริ่มเปรียบเทียบ